สวัสดีค่ะ ทุกคนคุณคุณใช่ไหมคะ ใช่เลยค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่ที่ฉัตรหลวงโครงการ สิบเจ็ด รังสิตคลองสามนะคะ ด้านใจกลางเมืองของรังสิตเลยค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาพาดูบ้านนะคะ ที่เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของโครงการเลย นั่นก็คือรุ่นทาวน์โฮม SMART นั่นเองนะคะ แต่ถ้าถามว่าทำไมรุ่นทาวน์โฮม SMART ถึงเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุด ตามมาดูเลยกันค่ะ อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูปัจจัยภายนอกก่อนนะคะ ก็คือทาวน์โฮมรุ่น SMART นะคะ จะอยู่ในซอยที่มีจำนวนเพียงแค่ แปด หลังเท่านั้นค่ะ อย่างที่เห็นจากด้านหลังได้เลยนะคะ จะเห็นได้เลยว่าซอยหนึ่งซอยเนี่ยจะมีบ้านจำนวนแค่แปดยูนิตเนี่ยจะทำให้ลูกบ้านเนี่ยรู้สึกว่าไม่แออัดจนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่คับแคบจนเกินไปนะคะ นั่นเลยเป็นอีกจุดเด่นหนึ่งค่ะ ที่ทำให้บ้านแบบนี้นะคะ เป็นบ้านที่ได้รับการตอบรับที่ดีที่สุดเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูส่วนภายในบ้านกันค่ะ ตามไปดูกันได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่หน้าบ้านทาวน์โฮมรุ่น SMART กันเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยทาวน์โฮมรุ่น SMART ของฉัตรหลวงสิบเจ็ดรังสิตคลองสามนะคะ จะมาพร้อมกับ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่นและ หนึ่ง ห้องครัวค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูฟังก์ชันบ้านกันนะคะ เรามาดูด้านหน้าบ้านก่อนค่ะ โดยหน้าตาบ้านนะคะ ด้านบนเลยจากที่กล้องแพนไปนะคะ จะเห็นเลยว่าทาวน์โฮมสองชั้นรุ่น SMART เนี่ยจะเป็นโทนสีเทาๆนะคะ แล้วก็จะหน้าตาออกดูโมเดิร์นนิดนึงนะคะ โดยถัดมาค่ะในส่วนของด้านล่างกันนะคะ ที่สะดุดตาอีกอย่างหนึ่งก็คือทางโครงการค่ะได้ทำหลังคาโรงจอดรถนะคะ ไว้ให้กับลูกบ้านทุกหลังกันนะคะ โดยหลังคาโรงจอดรถที่ทางโครงการทำไว้ให้นะคะ จะเห็นได้เลยว่าสามารถที่จะใช้งานได้จริงค่ะ กันแดดกันฝนได้จริง ๆ เลยนะคะทาวน์โฮมรุ่น SMART รุ่นนี้นะคะ ยังมาพร้อมกับหน้ากว้าง ห้าเมตรเจ็ดสิบ ค่ะ ที่จอดรถได้ถึง สอง คันแบบไม่แออัดนะคะ อยู่บนพื้นที่ใช้สอย เก้าสิบห้า ตารางเมตรค่ะ หรือ ยี่สิบ ตารางวาเองในราคาเพียง สอง ล้านต้นๆค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในบ้านของทาวน์โฮมรุ่น SMART กันนะคะ แต่ก่อนเข้าไปเลยเรามาดูในส่วนของประตูหน้าบ้านกันก่อนเลยค่ะ โดยประตูหน้าบ้านที่ทางโครงการเลือกใช้นะคะ จะเป็นตัวอลูมิเนียมเมืองทองค่ะ มาพร้อมกับกระจกสีเขียวตัดแสงนะคะ ซึ่งป้องกันความร้อนที่จะเข้าภายในบ้านได้อีกชั้นหนึ่งเลยค่ะ ถัดเข้ามานะคะจะเป็นส่วนของห้องรับแขกค่ะ หรือว่าห้องนั่งเล่นนะคะ ซึ่งเข้ามาแล้วเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าพื้นที่ของห้องรับแขกค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากๆเลย และทางโครงการนะคะ ยังได้ออกแบบชั้นหนึ่งเนี่ยสูงถึงสองเมตรเจ็ดสิบเลยนะคะ ซึ่งมั่นใจได้เลยว่าเข้ามาแล้วเนี่ยตัวบ้านจะไม่ร้อนค่ะ และถัดจากห้องรับแขกต่อมานะคะ จะเป็นโซนของห้องรับประทานอาหารค่ะ พื้นที่ของโซนห้องรับประทานอาหารนะคะ สามารถที่จะวางโต๊ะขนาด สี่ถึงหก ที่นั่งนะคะ ได้อย่างสบายเลยนะคะ กว้างขวางไม่แออัดแน่นอนค่ะ และในส่วนของประตูที่อยู่ด้านหลังนะคะ จะเห็นได้เลยว่าเป็นส่วนที่ทางโครงการทำเพิ่มเติมขึ้นมาให้ค่ะก็คือจะเป็นประตูที่นำไปสู่ห้องครัวนะคะ โดยห้องครัวตรงนี้ทางโครงการก็ ทำต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยทางโครงการเนี่ยมุงหลังคาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีจุดระบายน้ำทิ้งจุดปลั๊กให้ลูกค้าได้เลยนะคะ และในส่วนของตัวพื้นนะคะ ทางโครงการเนี่ยยังปูเป็นกระเบื้องแกรนิโตขนาด หกสิบคูณหกสิบ ด้วยค่ะ นอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ ในส่วนของห้องครัว ทางโครงการยังเลือกใช้ในแผ่นแสงนะคะ เพื่อให้แสงเนี่ยเข้ามาในบ้านและประหยัดค่าไฟลูกค้าด้วยค่ะค่ะและถัดเข้ามาในบ้านนะคะ จะมีห้องอเนกประสงค์อีกหนึ่งห้องค่ะ ซึ่งในห้องอเนกประสงค์ตรงนี้นะคะ จะเห็นได้เลยว่าทางโครงการเนี่ยเลือกใช้ประตู เอช ดี เอฟ ค่ะ เป็นลายไม้สีน้ำตาลนะคะ ก็คือจะตัดกับตัวกระเบื้องของบ้านอย่างชัดเจนค่ะ เข้ามาในห้องตอนนี้นะคะ ตอนแรกจะดูว่าเหมือนตัวห้องเนี่ยจะไม่กว้างมากนะคะ แต่พอเข้ามาแล้วเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าตัวห้องเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างค่ะ ที่ตั้งชื่อว่าเป็นห้องอเนกประสงค์นะคะ เพราะว่าสามารถที่จะรองรับทุกไลฟ์สไตล์ที่ลูกค้าต้องการได้เลยค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะออกแบบให้มันเป็นห้องทำงาน ห้องอ่านหนังสือ ห้องดนตรี หรือแม้แต่ห้องนอนค่ะ ห้องนอนตรงนี้สามารถวางเตียงขนาด สาม ฟุตได้อย่างสบายเลย และในตัวห้องของตรงนี้นะคะ ยังมีจุดปลั๊กและจุดสวิตช์ให้เรียบร้อยเลยค่ะ เลยทำให้เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมทาวน์โฮมรุ่น SMART นี้นะคะ ตอบรับกับลูกค้ามากๆเลย เป็นเพราะว่าตอนแรกเนาะเราอาจจะมีแจ้งไปแล้วว่าฟังก์ชันบ้านแค่ สาม นอน สาม น้ำ แต่ถ้าลูกค้าดัดแปลงห้องอเนกประสงค์ตรงนี้เป็นห้องนอนนะคะ จะเท่ากับว่าตัวทาวน์โฮมเนี่ยเป็น สี่ นอน สาม น้ำไปในตัวเลยค่ะ ห้องน้ำทางโครงการเลือกใช้ประตู ยู พี วี ซี นะคะ สีขาวเนาะเพื่อให้มันกลืนกับตัวในส่วนของผนังค่ะ และทางโครงการเนี่ยได้ออกแบบในส่วนของห้องน้ำค่ะ ด้วยเป็นลายหินอ่อนสีขาวสลับดำนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการทำความสะอาดนะคะ แต่ก็ยังคงคอนเซปต์หรูหราไว้เหมือนเดิม และตัวผลิตภัณฑ์ที่ทางโครงการเลือกใช้ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชักโครกหรือแม้แต่อ่างล้างหน้าหรือว่าฝักบัวนะคะ จะเป็นของ American Standard ทั้งหมดเลยค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะ เราจะพาขึ้นไปดูในส่วนของชั้นสองกันค่ะอ้อแต่ก่อนที่จะขึ้นไปนะคะ เราลืมให้ดูในส่วนของฝ้าของชั้นหนึ่งค่ะ ทางโครงการเลือกใช้เป็นดาวไลท์นะคะทั้งทั้งหลังนะคะ ซึ่งจะเป็นแสงสีเหลืองนะคะ หรือแสงสีจันทร์นะคะ เพื่อให้สบายตาเนาะค่ะ ในส่วนชั้นสองกันค่ะ เรามาเริ่มกันที่บันไดกันได้เลยนะคะ ในส่วนของบันไดค่ะ ทางโครงการเลือกใช้สีที่เป็นสีน้ำตาลเข้ม เพื่อให้มันรับกับสีประตู เอช ดี เอฟ นะคะ ซึ่งเป็นสีเดียวกัน match กันได้เลยนะคะ แล้วตัววัสดุที่ทางโครงการเลือกใช้ในส่วนของบันไดนี้ค่ะ จะเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์ค่ะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทดแทนไม้นะคะ จะเป็นลายไม้นะคะ แต่มั่นใจได้เลยว่าไม่มีปลวกนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันค่ะ ค่ะ จากผลิตภัณฑ์บันไดที่เราพูดถึงไปแล้วนะคะ จะเห็นได้เลยว่าบันไดทุกขั้นที่เราเดินนะคะ จะแน่นและไม่มีแม้แต่เสียงเลยนะคะ มั่นใจได้เลยว่าทางโครงการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีแน่นอนค่ะ ในส่วนของชั้นสองนะคะ ส่วนถัดไปที่เราจะพาไปดูก็คือห้องนอนใหญ่ค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าไม่ธรรมดามากๆ ไม่ธรรมดายังไงตามมาเลยค่ะ เริ่มจากตัวประตูก่อนเลยนะคะ ซึ่งตัวประตูเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าทางโครงการเนี่ยใช้เป็นประตู เอช ดี เอฟ นะคะ ลายสีน้ำตาลลายไม้เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งจะค่อนข้างจะตัดกับสีตัวบ้านทำให้ตัวบ้านเนี่ยดูเด่นเลยนะคะ และที่เข้ามาแล้วตกใจมากๆเลยคือพูดได้เลยว่าแทบจะไม่มีทาวน์โฮมโครงการไหนทำเลยก็คือทางโครงการเนี่ยออกแบบชั้นสองในระยะสูงถึง สาม เมตรนะคะ ซึ่งสูงมากๆเลยทำให้บ้านเนี่ยไม่ร้อนเลยนะ ลูกค้าเข้ามาแล้วเฮ้ยอากาศไม่ได้เรียกว่าเย็นสบาย แต่ว่าอากาศเหมือนแบบว่าปรับตัวได้ค่ะ คราวนี้เรามาดูในส่วนของวัสดุกันต่อนะคะ ตัวกระเบื้องค่ะยังใช้เป็นตัวกระเบื้องแกรนิโตขนาด หกสิบคูณหกสิบ นะคะ ทั้งชั้น หนึ่ง และชั้น สอง ค่ะ ตัวหน้าต่างค่ะยังตัวเป็นอลูมิเนียมเหมือนเดิมเมืองทองนะคะ มาพร้อมกับสวิตช์ปลั๊กไฟของ Panasonic และ Philips ค่ะ และชั้น สอง ของทางโครงการนะคะ ก็ยังเป็นดาวไลท์เหมือนเดิมนะคะ เป็นแสงสีเหลืองหรือแสงนวลจันทร์เหมือนเดิมนะคะ และถัดมาค่ะ ในห้องนอนใหญ่เนี่ยก็ยังแบ่งฟังก์ชันออกเป็นห้องแต่งตัวให้เรียบร้อยค่ะ ก็คือตรงนี้ลูกค้าสามารถเป็น built-in closet ได้เรียบร้อยเลยนะคะ มาพร้อมกับห้องน้ำในตัวค่ะ ซึ่งใช้วัสดุเดียวกัน และลายเดียวกันกับชั้นหนึ่งเลย ตัวห้องน้ำนะคะ ก็ยังเหมือนเดิมเลยจะเน้นเป็นในส่วนของกระเบื้อง ลายหินอ่อนนะคะเพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับบ้านและสีดำในส่วนของการง่ายต่อการทำความสะอาดค่ะ สุขภัณฑ์ไม่ต้องพูดถึงนะคะ ทุกอย่างใช้เป็น American Standard ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูอีกสองห้องเพิ่มเติมกันนะคะ ที่อยู่บนชั้นสอง ตามมาเลยค่ะ ในส่วนของสองห้องตรงนี้นะคะ จะมีขนาดที่ใกล้เคียงกันค่ะ สามารถวางเตียงขนาด สามถึงห้า ฟุตเนี่ยได้อย่างสบายเลยนะคะ ตัวประตูตัววัสดุทุกอย่างจะเหมือนห้องนอนใหญ่หมดเลยนะคะ เราจะไม่มีการลดคุณภาพของวัสดุโดยเด็ดขาดนะคะ อย่างที่เห็นเลยว่าความกว้างของห้องเนี่ยสามารถที่จะวางเตียงขนาด สามถึงห้า ฟุตได้สบายเลย ลูกค้าเนี่ยสามารถดีไซน์ออกมาเป็นห้องนอนของเจ้าตัวน้อยหรือแม้แต่ลูกสาวลูกชายได้อย่างสบายเลยค่ะ แต่ว่าสองห้องนี้นะคะ เราจะมีห้องน้ำร่วมกันนะคะ ที่จะใช้ร่วมกันเดี๋ยวเราพาไปดูกันที่หลัง แต่ว่ามาดูห้องนี้กันก่อนว่าความกว้างของห้องนี้ค่ะ ก็ไม่เป็นรองไปกว่าห้องนั้นเลยนะคะ ยังคงคอนเซ็ปต์ที่ยังใช้เป็นดาวไลท์ปลั๊กไฟ ทุกอย่างยังเป็น Panasonic และ Philips เหมือนเดิมค่ะ อันนี้จะให้เห็นเลยว่าความกว้างห้องค่อนข้างที่จะกว้างเลยเนาะ ถ้านับจากกระเบื้องจะเห็นได้เลยว่ากระเบื้องเนี่ยใช้อยู่ประมาณเกือบ สี่ถึงห้า แผ่นนะคะ ขนาด หกสิบคูณหกสิบ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องน้ำกันค่ะ ห้องสุดท้ายแล้วนะคะ ห้องน้ำค่ะยังคงคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมในลายเดียวกันทั้งบ้านเพื่อให้บ้านเนี่ยดูไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ห้องน้ำนะคะจะใช้เป็นตัวฝักบัว อ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็สุขภัณฑ์ตรงนี้เป็นส่วนของ American Standard ค่ะ แต่อ่างล้างหน้าเนี่ยก็จะดีไซน์กันมีสองดีไซน์เป็นเหลี่ยมกับกลมแตกต่างกันไปของชั้นหนึ่งและชั้นสองนะคะ อันนี้คือราคาบ้านในเพียง สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น บอกได้เลยว่าทำไมทาวน์โฮมรุ่น SMART ของเราเนี่ยถึงเป็นตัวที่ขายดีที่สุดของโครงการฉัตรหลวงสิบเจ็ดรังสิตคลองสามกันค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะที่เราจะพูดถึงก็คือ Safety Cut ค่ะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลถึงความปลอดภัยของตัวบ้านได้เลยนะคะ เพราะทางโครงการเลือกใช้ Safety Cut นะคะ ที่ได้รับมอกเรียบร้อยนะคะ ซึ่งมั่นใจเรื่องไฟฟ้าภายในบ้านได้อย่าง มั่นใจได้เลยค่ะ จากที่เราพาชมภายในบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะเราจะมาพูดถึง Facility ของทางโครงการกันบ้างค่ะ ซึ่งทางโครงการนะคะมี Easy Pass ให้กับลูกบ้านทุกคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งบ้านเดี่ยวบ้านแฝดหรือแม้แต่ทาวน์โฮมจะได้รับ Easy Pass บ้านละ สอง อันค่ะ ซึ่งเป็นระบบความปลอดภัยของทางโครงการนะคะ และนอกจากนั้นยังไม่พอค่ะ ทางโครงการเนี่ยสามารถที่จะเข้าออกได้ สอง ทางนะคะ ทางหลักเนี่ยจะอยู่ตรงรังสิตคลองสามนะคะ ส่วนประตูรองเนี่ยจะอยู่ทางด้านหลังคลองแอนค่ะ ซึ่งถือว่าสะดวกสบายกับลูกค้าในโครงการมากๆนะคะ ที่จะเข้าออกแล้วก็ต้องการที่จะหลีกเลี่ยงปัญหารถติดค่ะ นอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ ทางโครงการเนี่ยยังมีสระว่ายน้ำระบบเกลือนะคะ ที่ตอบโจทย์ลูกค้าทุกเพศทุกวัยและรองรับเผื่อว่ามีเด็กๆในบ้านต้องการใช้บริการในส่วนของส่วนกลางกันค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ อยากจะบอกว่าทาวน์โฮมรุ่น SMART ของฉัตรหลวง สิบเจ็ด นะคะรังสิตคลองสามเราเหลือเพียง ห้า ยูนิตเท่านั้นนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น หนึ่ง ห้องครัวและ สอง ที่จอดรถค่ะ และ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นห้องนอนก็จะได้ถึง สี่ ห้องนอนเลยนะคะ ห้า ยูนิตสุดท้ายในราคาเพียง สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะมาดูบ้านตัวอย่างหรือว่ามาเยี่ยมชมโครงการนะคะ สามารถโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ เรามีพนักงานขายรอต้อนรับอยู่ตลอดเวลาค่ะ หรือว่าถ้าท่านใดไม่สะดวกที่จะโทรหานะคะ สามารถทิ้งชื่อหรือเบอร์โทรไว้ที่ด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้พนักงานเราเนี่ยรีบติดต่อกลับไปเลยค่ะ ท่านใดถ้าต้องการที่จะมาโครงการ สามารถ search ใน Google ได้เลยนะคะ search ว่าฉัตรหลวงโครงการ สิบเจ็ด นะคะ จะสามารถนำพาท่านมาถึงโครงการได้อย่างถูกต้องเลยค่ะ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะคะ และสวัสดีค่ะ